สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเจอรังผึ้งครับพามปักพามาดูครับเจอครับ รังผึ้งอยู่ด้านบนครับ มันดำครับ นี่ครับ รังใหญ่นะครับ นี้พามปัก ทำครบอยู่นะครับ นี่ครับรังผึ้งครับอาจจะร้อนแสงก่อนหน่อยนะครับ นี่ครับ รังใหญ่ครับ เราผ่านพักทำครบอยู่นะครับ เนี่ยผ่านพักครับ ทำครบครับ เอาไอ้ ใบกล้วยมาจากบ้านครับใบกล้วยแห้งครับ พามันดูใต้รัง น่าจะมองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นครับ อีกสักครู่ครับ เดี๋ยวเจอกันด้านบนครับ เดี๋ยวให้พันทำครบเสร็จก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้องครับรังผึ้งครับ หัวน้ำพอได้นะครับ รังใหญ่เลยครับ ถอดสามเที่ยวแล้วครับ เดี๋ยวไปอัปเดตข้างล่างนะครับขอตัดก่อนนะครับ ไม่มี ที่ จับโทรศัพท์ครับ นี่ครับพี่น้องครับลงมาแล้วครับ น้ำประมาณ สี่โลห้าโลได้ครับน้ำครับ นี่ครับผ่านปากครับ รังใหญ่ผึ้งรังใหญ่ครับรังนี้ครับ
เที่ยวสาม สาม
ถอดสามสามสามเที่ยวนะครับ ตัดแต่ชายอ่อนมากินนะครับ ครับ ตัดแบ่งมานะครับกลัวรังจะขาดนะครับนี่ครับพระเกสรนะครับ ตัดแบ่งมานะครับ ข้างบนก็ เหลือแต่รังโตแก่ๆค่อย ให้ถอดอีกนะครับ อีกสิบวันมาดูใหม่นะครับว่า จะสร้างหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่สร้างต่อก็ย้ายไปทำรังที่อื่นครับ ครับฝากกดติดตาม บ้านป่าใต้นะครับ และกดแชร์ด้วยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวชั่งกิโลให้ดูนะครับว่าน้ำหวานจะหนักเท่าไหร่ครับ ครับ สวัสดีครับวันนี้ครับก็พอแค่นี้ครับ ไปครับ